สวัสดีครับครูพี่หมีจาก MyLearnFil วิดีโอนี้อยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า เลิกท่องศัพท์แบบเดิมๆ แล้วมาลอง Flashcards โดย MyLearnFil Flashcards คืออะไรขั้นแรกเลยน้องจะเห็นคำศัพท์ และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้
Entrance.
หลังจากนั้นน้องจะมีเวลาอยู่ 2 วินาทีเพื่อพูดคำแปลของศัพท์คำนั้น เมื่อหมด 2 วินาที น้องจะเห็นรูปเฉลย และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้ ทางเข้า พร้อมแล้ว เริ่มเลย
Expand.
แผ่ขยาย
Expectation.
การคาดหวัง
Expense.
ค่าใช้จ่าย
Explosion.
การระเบิด
Export.
สินค้าส่งออก
Expose.
เปิดเผย
Express.
แบบเร่งด่วน
Express.
แสดงออก
Extension.
ส่วนต่อขยาย
Extent.
อาณาเขต
Extreme.
ที่สุด
Facility.
สิ่งอำนวยความสะดวก
Factor.
ปัจจัย
Failure.
ความล้มเหลว
Failure.
การสอบตก
Faint.
เป็นลมหมดสติ
Faith.
ความศรัทธา
Fame.
ชื่อเสียง
Fault.
ข้อบกพร่อง
Fault.
รอยเลื่อนของเปลือกโลก
Feather.
ขนนก
Fellow.
เพื่อนๆ
Fence.
รั้ว
Fighting.
การต่อสู้
Finance.
การเงิน
Finally.
อย่างละเอียด
Firm.
หนักแน่นมั่นคง
Firm.
บริษัท
Fix.
ซ่อม
Fixed.
อยู่กับที่ไม่เปลี่ยนแปลง
Flame.
เปลวไฟ
Flash.
ไฟแฟลช
Flash.
สิ่งที่รวดเร็วชั่วพริบตา
Focus.
เพ่งความสนใจ
Folding.
ที่พับเก็บได้
Following.
ที่ตามมาทีหลัง
Force.
บังคับ
Force.
ความรุนแรง
Force.
กองกำลัง
Formal.
เป็นทางการ
Formerly.
สมัยก่อน
Fortune.
โชคชะตา
Ford.
ซึ่งไปข้างหน้า
Found.
ก่อตั้ง
Freedom.
อิสรภาพ
Frighten.
ทำให้ตกใจกลัว
Function.
บทบาทหน้าที่
Funeral.
งานศพ
Gallon.
แกลลอน